สวัสดีค่ะทุกๆ คน มื้อนี้ฝนกำลังสิเข้าป่านะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง 36 นาทีนะคะ วันเสาร์ค่ะ หลังจากที่ทำเก็บผักทำนู่นทำนี่เสร็จเรียบร้อย ก็เลยพี่ไม้บอกว่ามีเวลาเดี๋ยวจะพาฝนเข้าป่า แต่ว่ารถก็บ่ทันได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปซ่อมต่ออีก เพราะว่าแกกะหยุดงานวันจันทร์ มีการบอกให้เมียลาอีก ลางานนำกันวันจันทร์ บอกเป็นไปไม่ได้ ทุกคน ตอนนี้ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวฝนให้เบิ่งนะคะว่าเขาเปลี่ยนสีแล้วเขาสวยสวยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะคะ นี่นะคะ บนภูเขาทุกคนดูว่ามันสวยขนาดไหน นี่ แล้วก็พลขับของเรานะคะ คุณพี่ไม้ <laughs> อุ้ย สีใบไม้สวยจุงเบย เนี่ยค่ะ บรรยากาศเมืองแฟร์แบงค์สนะคะ มาทุกคน <laughs> ฮอดป่าแล้วทุกคน ป่านี่ในที่สุดเราก็มาหาเธอ เบิ่งพี่น้องเห็ดไก่พุ้นนะ <laughs> ยังบ่ได้อยู่ โอ้ย แต่อีลูตนนี่ล่ะ แต่ลูตนนี่ล่ะ เย็นจ้อยจ้อย ขอตัดอย่างเงี้ย ได้ไหมอะ โอ้ย เอาเมือซ่อม เอาเมือเบิ่ง เพราะว่าหมดแล้วค่ะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ใบไม้ ใบไม้กับเห็ด ไผสิเบิ่งออกว่าที่นี่ คือป่าตรงนี้คือแบบว่า กับป่าที่เคยมาเก็บนั่นแหละทุกคน เคยมาเก็บทุกปีนะคะ บริเวณนี้ แต่ว่าด้วยความที่เราไปเจอที่ใหม่ก็เลยแบบมาบ่ฮอดเพิ่นจักเทื่อค่ะ ในที่สุดเราก็มาเจอกัน เฒ่าไอ้ถิ่มหลายเติบแล้วพี่น้อง คือแบบเห็ดอย่างอื่นน่ะบ่ต้องไปถามถึง <laughs> ม้อยมรณาไปหมดแล้วค่ะ เหลือน้องไก่เนี่ย เอาเมือซ่อม เอาเมือซ่อมเบิ่ง บอกแล้วว่าติดลบ 1 องศา เขาก็ยังแบบ อู้ เก่งขนาดเธอ ถึงรักนาง ถึงชอบนาง นี่ โอ้ย เห็ด โอ้ย ทุกคน เห็นบ่นี่ ดูแทบไม่ออกเลย คุณนะ บ่ได้แล้วอันนี้ เห็นบ่นี่ ดูจี อันนี้คือแบบว่าบ่แม่นรานะ แต่เป็นสปอร์เขามันร่วงใส่กันนะคะ ค่อยๆ ย่างทุกคน คนสิค่อยๆ เบิ่ง เพราะว่าตอนนี้เป็นตาลายมากเลย ให้พี่ใหม่เอาเห็ดไก่ โอ้ หนอนกิน เข้าไปย่างถิ่มในป่าค่ะ เห็ดไก่รอบที่แล้วนะคะ เขาก็ยังโอเคนะทุกคน โอ้ เป็นไง Be careful when you walking. Okay? Don't step on my mushroom. Be careful, my darling. Be careful, my the most handsome man in my whole world. โอ้ย หนาวมากเลยมื้อนี้ทุกคน มาลุ้นกันนะ ทุกคนคะ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วนะ เพราะว่ามันบ่ไหวแล้ว อาทิตย์หน้านี่สิแบบว่า บ่อาทิตย์หน้าแล้ววันจันทร์เนี่ยสิติดลบ 3 องศา วันนี้มันก็วันเสาร์แล้วนะ นี่ค่ะ ยังได้อยู่ โอ้ย น้องไก่ หนูเก่งมาก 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 เก็บไป เอาไปซ่อม พูดแล้วเนาะ ให้พี่ไม้เอาเห็ดไปถิ่มป่า Thank you for waiting for me, my darling. ทุกคนรู้ไหมว่าฝนเห็นเห็ดไอ้อิหยังก็ ฮันนี่อ่ะ เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดขอนน้ำผึ้งนะ กำลังออกแม่น้อยๆ อะนะ แต่รู้ตนเขา โอ้ย เห็ดกำลังไอ้นี่ แต่ว่าทางนี้พัดหนาวก่อนทุกคน นี่ เห็นบ่นี่ มันนี่เห็ดไก่นี่ แต่ว่าอีกที่ที่เราไปแล้ว ก็สิไปส่องอีกรอบนึงทุกคน ฝนก็บ่รู้สิเจอหยัง ขนาดตรงนี้แบบว่า ยังขนาดนี้แล้วนะ เนี่ยค่ะ เย็น เห็ดเย็น เห็ดแข็ง อันนี้บ่เอา อันนี้ นี่แหละเป็นเหตุผลที่แบบว่าถ้าได้ตัด ฝนก็สิพยายามตัดไปเลย สปอร์เขาจะได้ร่วงเร็วๆ ก่อนที่หิมะสิลงนั่นนะ ปล่อยไว้ เสียดาย โอ้ เสียดาย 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 หนาวแล้วพี่น้อง ถ้าบ่หนาวเลยนะ เห็ดตัวนี้ยังมีแบบว่าให้เก็บเรื่อยๆ อยู่นะ เราก็จะใช้สายตาเรดาร์ของเราช่วยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่า คือแบบว่า แทบจะแยกไม่ออกนะทุกคนว่าอันใดเห็ด อันใดใบไม้ค่ะ ไม่เนี่ยยังได้อยู่ แต่ฝนน่ะหนาวมากเลยตอนนี้ ดีว่าฝนเอาเสื้ออีกตัวหนึ่งใส่กระเป๋ามานะ ก็เลยไปใส่อีกอันหนึ่ง เพราะว่าออกเดินย่างออกมาจากรถ โอ้ย พี่น้องปวดคอ Are you leaving me? <laughs> No, no, no. <laughs> แกเอาไอ้เห็ดไปถิ่มแล้ว แกเลย <laughs> เอาถังเลย นั่งเฝ้าฝนเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ไปแล้ว สงสัยเฮียจะหนาว เก็บ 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 ใช่ละ ทุกคนเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ อันที่เขากำลังขึ้นเขาก็มี แต่ว่าอากาศมันหนาวแล้วเด้ ทุกคน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนะคะทุกคน ฝนคิดว่านะ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกฝนก็หนาวหนาวทุกคนค่ะ ฝนหนาวหนาว ฝนพยายามแนมหาเห็ดเลยนี่ ค่อยๆ ไปทุกคน ตอนนี้คือแบบว่า นั่นเด้ ฝนว่าแล้วพี่ใหม่นะ พี่ใหม่เหยียบจนได้ เหยียบจนได้ คุณพี่บอกให้ระวัง ทุกคน เน่า เน่า ขอ อุ้ย เดี๋ยวทุกคน ยังเจออีกอยู่ เห็นไหมคะ <laughs> เบิ่ง เบิ่ง แต่ลักษณะแบบนี้คือแบบว่าเขาสิเป็นหนอนแบบว่าเป็นโตดำๆอะค่ะทุกคน ผมก็บ่รู้หนอนหยัง แต่ว่าเขาสิแบบว่ากินแค่โตเดียวแล้วก็เป็นฮูไปจังซี้นะ บ่แม่นหนอนแบบว่าไอ้หนอนปลาแดกเด้ บ่แม่นเด้ เป็นโตสีลายๆ อันนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ได้แล้ว โอ้ย เสียดายค่ะนะ กอบักใหญ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่ะ มันก็ย่างกาย ตอนนี้มือเราใส่ถุงมือธรรมดา บ่ได้ใส่ถุงมืออันนี้มาทุกคน มือแข็งมาก เย็นมากตอนนี้ ขอเดินดูก่อนนะคะ ทุกคน หั้นเด้ค่ะ นี่ โอ้ นี่เห็ดฮันนี่ทุกคน นี่เห็ดน้ำผึ้งนี่ นี่ เห็ดไก่กอนั่น บ่รู้ทุกคนเห็นบ่ แล้วก็ตรงนู้นด้วยค่ะ ตรงนู้น เอามาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกัน หนาม เก็บที่หนามอีกแล้ว มาลุ้นกันนะคะ โอ้ย เสียดาย ทำไงล่ะเนี่ย ทำไงได้ล่ะเนี่ย ดึงเลยพี่น้อง ดึงออกมา ได้อยู่นะ เอา เดี๋ยวก่อน ได้อยู่ อันใดได้ก็สิเอา อันใดไม่ได้ก็ไม่เอา เมื่อกี้นี่ทุกคน โอ้ย หนาม ไอ้กล้องเพิ่นก็สาระแน สาระแน กดปิดเองพุ้นเด้ ทุกคน เก็บเห็ดเย็น เก็บเห็ดเย็น น้องไก่เก่งมาก เก่งมาก ใส่ละ ตรงนั้นต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง Ouch ทุกคนนี่ไง ฝนบอกแล้วว่าเห็ดขอนสนมี แต่ว่าอากาศหนาวอะทุกคน แต่รู้ตนนาง มันเห็นหลายอยู่นะ โอ้ ดินซิก็บ่ได้แล้วเนาะ แบบตรงนี้ไม่เอา ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ คุณ ไปเบิ่งเห็ดไก่ มุดค่ะ เบิ่งใบไม้กับเห็ด เก่งบ่ เก่งบ่ สามารถแนมเห็นได้ ทุกคน กล้องฝนเป็นอีกละ สาระแนปิดให้ ยัง <laughs> มาเก็บเห็ดฤดูหนาว ครับผม คืนนี้ติดลบ 1 องศา ตอนนี้นะคะ อากาศน่าจะอยู่ราวๆ 5 เพิ่นว่านะ น่าจะอยู่ราวๆ 5 องศานะคะ ตอนนี้พอรู้สึกว่ามืออีหนูเริ่มแข็งแล้วค่ะ มือเริ่มเย็นละ สปอร์ร่วงละ ขาวจุนพูน สปอร์นี่นี่ เอ้า บ่เห็นกล้อง งองแงกอีกแล้ว มา สปอร์ ขาวจุนพูน นี่ไง หนึ่งดอก นี่ทุกคนเห็นบ่นี่ เดี๋ยวฝนจะขึ้นไปเอาทางนั้น ตรงนั้น ใส่ละ ตรงไหนล่ะ ตรงนี้บ่ มาทุกคน กี้นี่พยายามที่จะรื้อไม้ออก เพราะเขาอยู่บริเวณอันขอนไม้ค่ะ นี่ มีหนาม มีหยังแน่ ดูนะ เห็นบ่นี่ หนามเด้นี่ อย่าให้ซูม ซูมนี่เสียวปานหยังเด้นี่ หนามกุหลาบนี่เจ็บแท้เด้อ บ่งออกนี่ยากแท้เด้อ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย ฝนสงสารเห็ดไอ้เนี่ยกำลังออกหลายอยู่ไหม เห็ดไอ้ขอนสนน่ะ เขามาเจอหนาวก่อน เขาบ่ทนคือเห็ดไก่เด้ พี่น้องว่าเก็บเห็ดหน้าหนาวยังได้หลายเติบอยู่นี่ คือถ้าบ่หนาวนี่หลายหลายเห็ดนะ ถ้าไม่หนาวนี่ฝนยังเก็บได้แบบมันพะยาคาต่อไปนะคะ เห็ดขอนสนน้ำผึ้งพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ เพิ่นเห็นเห็ดขอนสน สิอีกละ เห็ดพอปานว่าคนสิเห็นนำ พุ้นน่ะ โอ้ เห็ดไก่เน่าพี่น้อง เห็ดไก่เน่า อันนี้เห็ดอีกแบบหนึ่ง เนี่ย อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าเห็ดขอนสน แบบว่าเห็ดคู่แฝดขอนสน เห็ดพิษ แต่ทาง阿拉斯ก้ากินเสย บ่ได้เป็นพิษถึงตายนะคะ น่าจะมีคนแพ้ เพราะว่าทางนี้เขากินกันนะ ผมก็เลย แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะ ถ้าในกลุ่มเห็ด กลุ่มเห็ดที่คนไทยเป็นอันนี้กัน เขาก็ชื่อว่าเห็ดพิษ คู่แฝดขอนสนประมาณเนี้ย แต่ถ้าอ่านรายละเอียดแล้ว เห็ดตัวนี้บ่แม่นเห็ดแบบว่าพอยซันนะคะทุกคน เห็ดที่ฝนเห็นให้เห็นก่อนหน้านี้น่ะ มันแค่ทำให้ท้องอืดประมาณเนี้ย stomach upset แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนอะ แต่ก็บ่เห็นไผเป็นหยัง แซ่บเสยอยู่นี่ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยค่ะทุกคน ตัวเนี้ยนะ โอ้ย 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 นี่ ฝนก็กินได้นี่ ที่ฝนเอาไปผัดกะเพรา ฝนบ่มักกลิ่นเขาซื่อๆ กลิ่นเขาแบบว่าไม่โสภานะคะทุกคน เห็นไหมเนี่ย โอ้ย นี่ขอนน้ำผึ้ง แต่รู้ตนนะ มันนั่งมีหลายอยู่ทุกคน แต่ว่าอากาศหนาวแล้วอะ โอ้ย เสียดาย นี่ก็ใช่นี่หว่า บ่ได้แล้ว หาต่อกันเด้อพี่น้อง เผื่อมีอีก ต้องจ้องดีๆ นี่ทุกคนที่ฝนพูดถึงอะ เห็ดขอนสนน้ำผึ้งอะ เขากำลังออก แต่เนี่ย แต่รู้ตนอีหลีบ่นี่ โอ้ น้ำ น้ำ แต่ว่า <laughs> อันนี้ผมก็เอิ้นตามเขาแหละ ฮันนี่นะ เห็ดขอนสนฮันนี่ จริงๆ ชื่อเขาอะ ต้องเรียกเห็ดขอนสนฮันนี่ เพราะว่ามันเป็นเห็ดฮันนี่มัชรูม เห็ดน้ำผึ้งอะ ขอนสนน้ำผึ้ง เห็ดขอนน้ำผึ้ง บ่แม่นขอนสนอีกต่างหาก แต่ทาง阿拉斯ก้านี่ต้นใน บ่แม่นต้นสนนะที่ออก แต่ว่าทางอื่นเขาอาจจะขึ้นนำต้นสน แต่ว่าทางนี้บ่ได้ขึ้นนำต้นสนนะคะ เป็นต้นในวิลโลว์ โอ้ เดี๋ยวทุกคน โอ้ย นะอีหล่า อีหล่า เก็บอย่างนี้ไปก่อนนะคะ แต่ละต้นเนาะเธอ โอ้ เย็นจ้อยๆ เย็นจ้อยๆ Ouch. ขอถอนแบบนี้นะคะทุกคน เก็บไป ค่อยไปตัดทีหลัง เอ้า อันนี้บ่ได้นี่หว่า ตัวนี้ไม่รอดละ อีกกลุ่ม ต้องตาดีขนาดไหนถึงจะมองเห็นเนี่ย นี่ได้เยอะ <laughs> ทุกคนเอ้ย ฝนน่ะแนมบ่ซั่นเด้อ สิบอกให้ เอาไปเลือกเอา เอาไปก่อน เนี่ยค่ะ สิ้นสุดฤดูเก็บเห็ดแล้วเนาะ ได้บ่ได้ก็เอาไปก่อน ไปเลือกทีหลัง โอเค หนามขนาดเลย นี่ทุกคน นี่ค่ะ ขอนสนน้ำผึ้งนะคะ โอ้ย <laughs> น่าสงสาร สงสารเห็ด สงสารเจ้าของ เก็บเห็ดฤดูหนาว ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อุ๊ปส์ โอ้ย ดู เก็บมีด อย่าลืมอีก พอได้อยู่เด้ทุกคน หมด โอ้ย ต้องแนมดีๆ ทุกคนเอ้ย ดอกน้อยหน่อย <laughs> โอ้ย เฒ่าตายหลายแล้ว สงสารจัง พูดแล้วพูดอีก ก็สงสารจริงๆ อะ สงสารเธอนี่แหละ เธอจะอดเก็บเห็ดแล้ว หมดแล้วเห็ดของเธอ สิ้นสุดฤดูแล้ว ทุกคนคะ กลับมาแล้วค่ะ ฝนก็ไปเก็บตรงเนี้ยเนาะ แล้วก็กลับไปอีก แล้วก็บ่ได้ อีกป่าหนึ่งบ่ได้ไปค่ะ เพราะว่าไอ้ป่าที่ว่าเห็ดไก่หลายๆ น่ะบ่ได้ไปค่ะ เพราะว่าหนาวพี่น้อง มื้อนี้ฝนนี่เย็นเบิดเลย ก็เลย แล้วที่สำคัญฝนเห็นใบไม้แล้วฝนรู้สึกว่าไม่อยากไปละ เพราะว่าในป่ากับใบไม้แห้งคือสิหลายกว่านี้ค่ะ แล้วก็ไปอีกป่าหนึ่ง ไปแวะอีกป่าหนึ่งก็แบบว่าไอ้ต้นไอ้แดนดิไลน์ค่ะ ไอ้เขาขึ้นสูงท่วมหัวฝนแล้วเขาเป็นไอ้เหมือนฝ้ายอะนะทุกคน มันสั่นมัน ถ้าเฮาย่างเข้าไปมันสิเต็มหน้าเต็มตาเต็มเสื้อผ้าเฮานะ ฝนก็เลยไม่เข้าไปดีกว่า <laughs> ใบไม้ก็ร่วงเต็มเบิดแล้วหั้นนะ ก็เลยกลับดีกว่า ชวนพี่ใหม่กลับเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราออกไปประมาณ 4 โมงกว่าเนาะ เกือบ 5 โมง ไปเก็บแป๊บเดียวเนี่ยแหละค่ะ ก็พอได้อยู่นะคะทุกคน ก็ยังสวยอยู่นะ ในความคิดฝนนะ เขาก็ยังโอเคอยู่นะ ก็สิได้มาเลือกอีกทีนึงนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเห็ดชนิดเดียวที่แบบว่ามีความทนหนาวมากเลยอะ อากาศติดลบเธอก็ยังแบบว่า <laughs> ทนอะ ด้วยความที่เขาเป็นกอนะ เขาเป็นกอนะ เขาก็สิแบบซ่อยกันนะ เพื่อความอบอุ่น ก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ กลับถึงบ้านแล้วทุกคน ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย